กองแขนเ่ยนักเมเองยวไปนกัน่วไปถ่าคอยาอยจาเบอร์น้ำมอลงเดียอ่ัยอะไรืนเดียว่าฮืนนึงจะไปกินเอาสมกับเบียร์ทีดีเนี่ยหอม โอ้หอมๆเบียบอสีขาวสีขาวนี่แหน่แลื่นเติมเห็ดเดียแมวแกมาแ่บอยบอกดันได้นะโมวะคชกอานงหยินิยบแล้วคหยิบอืมขึแล้วคน้หยิบใจเหี้ยตัุ่นอะไเนี่ยตา

กอรนาตชิค่ากินใช่ก่อไอโน๊ตีิค่ากินยนกินยูไนไอ้นกไใครคืนน๊ตแจกก่อนนะโม่พือดีไอ้คุณจตหนงเปลี่ยนเานอนหลับอบอลเขาไปเล่นในบอ